ที่หนึ่งเมษายนนะครับ เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีผมจะ มาเทรด ยูโรปอนด์นะครับผม ค่าเงินยูโรปอนด์ก็ ค่าเงินตอนนี้มัน sideway นะครับ หลังจากที่ ขึ้นมาจาก ศูนย์จุดแปดสองสี่สองเจ็ด ขึ้นมาครับ แล้วตอนนี้ก็คือโดนเทขายลงมานะครับ เทขายลงมาเสร็จแล้วก็เด้งกลับนะครับ มาติดแนวต้าน ศูนย์จุดแปดหก ศูนย์จุดแปดเจ็ดสี่หนึ่ง นะครับ แถวนี้ก็จะเป็นแนว sell นะครับผม ก็จะ sell แถว อ่า ศูนย์จุดแปดสามเจ็ดสี่หนึ่ง นะครับ ก็ถ้า sell ตรงนี้ก็จะมาออก ศูนย์จุดแปดสามห้าสองหก นะครับ กำไรประมาณ สองร้อยห้าสิบ จุด cut loss ห้าสิบ จุดนะครับ ได้กำไร ห้า เท่าครับผม ก็จะ sell ประมาณ ศูนย์จุดแปดสามเจ็ดสี่หนึ่ง นะครับ แล้วก็เป้าก็จะมาออก ศูนย์จุดแปดสาม ห้าสองหก นะครับ กำไรประมาณ สองร้อยห้าสิบ จุดนะครับ cut loss ประมาณ ห้าสิบ จุด ได้กำไร สองร้อยห้าสิบ จุด ก็กำไร ห้า เท่าแล้วครับ จุดที่เราจะ sell ครับผม ก็ หลังจากวันที่ สิบเอ็ด มาเนี่ย ก็โดนเทขายมาตั้งแต่ ศูนย์จุดแปดสี่ นะครับ ลงมาตลอดเลยครับ จนมาถึง ศูนย์จุดแปดสามสองสองสามสอง นะครับ ติดแนวรับตรงนี้ครับ แล้ว แล้วมันก็ อ่า recovery กลับมานะครับ ฟื้นกลับมาก็มากลับมาชนแนวต้าน ศูนย์จุดแปดสามเจ็ดสี่หนึ่ง อีกที ก็ตรงแนวต้านตรงนี้เราก็จะวางแผนขายนะครับ